วันนี้เราจะมารีวิว Popcorn นะคะ Popcorn พรีเมียมคาราเมล Popcorn นะคะของมุกนะคะ เพื่อนไกด์ของติงเองนะคะ ก็จะเป็นคาราเมล Popcorn นะคะ ผสมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เมล็ดอัลมอนด์นะคะ ค่ะ ยังไงก็วันนี้เราจะมาให้ความรู้ภาษาสเปนสักเล็กน้อยนะคะ Popcorn ในภาษาสเปนจะเรียกว่า las palomitas นะคะเป็นคำที่ใช้ในภาษาสเปนประเทศสเปนนะคะแต่ว่าในประเทศอื่นๆก็จะมีบางประเทศที่เรียกแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นในละตินอเมริกาอาจจะมีเรียกว่า el maíz reventado นะคะ el maíz reventado ในชิลีจะเรียกว่า las cabritas นะคะ las cabritas ในอาร์เจนตินาจะเรียกว่า el pochoclo นะคะ el pochoclo ในโบลิเวียแล้วก็ในปารากวัยจะเรียกว่า el pororo นะคะ el pororo ในเอกวาดอร์จะเรียกว่า el canquil นะคะ el canquil
ในกัวเตมาลาจะเรียก Los Poporopos นะคะ Los Poporopos
ในโบลิเวียจะเรียกได้อีกนะคะว่า las pipocas นะคะ las pipocas นะคะ ในโคลอมเบียจะเรียกว่า las crispetas นะคะ las crispetas ในคิวบาจะเรียกว่า las rositas นะคะ las rositas ในเวเนซุเอลาจะเรียกว่า las cotufas นะคะ las cotufas แล้วก็ในปัวโตริโกจะเรียกว่า el popcorn นะคะ el popcorn นะคะ เช่นเดียวกันนะคะตัวเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็จะเรียกได้หลายคำมากเลยนะคะ ในประเทศสเปนจะเรียกว่า el anacardo นะคะ el anacardo ในละตินอเมริกาจะเรียกได้ว่า la castaña de cajú นะคะ la castaña de cajú หรือว่า el cajuil el cajuil ในโบลิเวีย แล้วก็ในเรปูบิกาโดมินิกานาแล้วก็ในเอกวาดอร์นะคะ แล้วก็ในละตินอเมริกาก็อาจจะเรียกได้ว่า la nuez de Marañón นะคะ la nuez de Marañón นะคะ ส่วนคำว่าแอลมอนด์นะคะ เมล็ดแอลมอนด์ไม่สับสนมากค่ะ เรียกอย่างเดียวค่ะ la almendra นะคะ la almendra ค่ะ ก็ขอฝาก las palomitas de Muk ไว้ด้วยนะคะ กระปุกละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ